สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับร้านสาระ DeeDee นะครับก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการผูกเงื่อนบุกเบิกนะครับ เงื่อนบุกเบิกนะครับก็จะมีประโยชน์ก็คือนะครับ ใช้ในการโรยตัวจากที่สูงไม่ว่าจะเป็นโรยตัวจากหน้าผานะครับจากต้นไม้สูงๆนะครับประโยชน์อีกข้อหนึ่งนะครับของเงื่อนบุกเบิกนะครับก็คือเป็นเงื่อนที่สามารถแก้เชือกได้อย่างง่ายดายนะครับเพียงแค่เรากระตุกเชือกนะครับเชือกก็จะหลุดออกมานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ควรที่จะ ใช้อย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่า เชือกมันมีสองเส้นนะครับถ้าเกิดว่าเราพลาดก็อาจจะทำให้เรานั้น ตกลงมาได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีในการผูกเงื่อนบุกเบิกกันเลยนะครับ เชือกที่จะใช้ผูกนะครับที่ปลายเชือกก็ให้เท่ากันอย่างนี้นะครับ นะครับ แล้วเชือกก็ต้องมีความยาวนะครับ จากที่เราผูกนะครับ เวลาเราโรยตัวลงไปถึงพื้นนะครับเชือกทั้งสองเส้นก็ต้องถึงพื้นด้วยนะครับโอเคนะครับวิธีการผูกก็คือ พาดเชือกขึ้นไป บนกิ่งไม้นะครับแล้วก็ นะครับ ให้เยื้องมาทางขวานิดหนึ่งนะครับ สอดเข้าไปนะอย่างนี้นะครับสอดเข้าไปแล้วก็ เชือก เส้นแรกนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับแล้วก็ล้วง จากด้านในนะครับ เพื่อที่จะไปจับอีกเส้นหนึ่งนะครับจับเส้นนี้นะครับอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับเชือกสองเส้นนี้นะครับ ให้เรา พาดขึ้นไปด้านบนนะครับ พาดขึ้นไปด้านบนอย่างนี้ พาดขึ้นไปด้านบนนะครับเชือกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ดึงนะครับ เชือกมันจะทำการรัดนะครับเส้นตัวนี้สองเส้นตัวนี้ไว้นะครับ นะครับนี่ครับ ดึงนะครับผมจะปล่อยแล้วครับปึ๊บ นะครับนี่เสร็จแล้วครับ เวลาเราจะโรยตัวนะครับต้องเช็คดีๆนะครับ มันมีสองเส้นนะครับเส้นที่มันแน่นนะครับมันจะเป็นเส้นที่โรยตัวนะครับ อ่าโอเคนะครับ สมมุติว่าเราโรยตัวปึ๊บมาถึงพื้นแล้วนะครับ พอมาถึงพื้นนะครับ เพียงแค่เรากระตุกเชือกอีกเส้นหนึ่งนะครับ นะครับปึ๊บ เห็นไหมครับเชือกก็จะหลุดออกมาทันทีโดยที่เราไม่ต้องขึ้นไปแก้ บนต้นไม้หรือว่าบน หน้าผานะครับ ปลายเชือกเท่ากันนะครับ จากนั้นก็ พาดเชือกขึ้นไป บนกิ่งไม้นะครับ จากนั้นก็ สอดเข้าไป แล้วก็จับเชือกเส้นแรกนะครับเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองนะครับ ปึ๊บนะครับจากนั้นก็ล้วงไปจับอีกเส้นหนึ่งนะ ปึ๊บ จากนั้นพลิกเชือก สองเส้นนี้นะครับ ตวัดขึ้นไปด้านบนนะครับ ตวัดขึ้นไปด้านบนนะครับ จากนั้นก็ ทำการ ดึงเชือกนะครับ ให้มันรัดมันจะรัดตัวอย่างนี้นะครับ มันจะรัดเชือกตัวนี้ไว้นะครับโอเคนะครับแล้วก็ดึงปล่อยแล้วก็ดึง เชือกตัวนี้นะครับก็จะเป็น เส้นที่ เราจะใช้ในการโรยตัวนะครับ อย่าโรยผิดนะครับเส้นตัวนี้เป็นเส้นสำหรับเรากระตุกเชือก นะครับ เวลาเราโรยตัวถึงพื้นแล้วนะครับโอเคยกตัวอย่างเช่นนะครับเราโรยตัวนะครับปึ๊บถึงพื้นแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องขึ้นไปแกะเชือกบนกิ่งไม้ที่สูงๆนะครับ เพียงแค่เรากระตุกเชือกเส้นนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับเชือกก็จะ หลุดออกมาอย่างง่ายดายเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามร้านสาระ DeeDee ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ